สวัสดีครับพบกับพี่อ๋อลูกอีสานนะครับวันนี้เรา เริ่มที่จะทำห้องแรกกันแล้วนะครับห้องห้องเริ่มที่จะรื้อตู้นะครับก็เลยถามเดี๋ยวไปถามเจ๊ใหญ่ก่อนเจ๊รัชนีก่อนว่าตู้มันพังแล้วจะไว้ไงเนาะเดี๋ยวดูแป๊บนึงตอนนี้กำลังรื้อตู้ออกแล้วจะมีตัวสัตว์เลี้ยงเราอยู่เนาะ โอ้สัตว์เลี้ยงนี่ไปดูรังเดี๋ยวจะพาไปดูรังหน่อย แต่ตอนนี้เราจะรื้อนะครับรื้อเราจะเอาหน้าต่างบานนี้ออก ก็ที่จะปาดออกเนาะบานนี้เราก็เลยเอาตู้ออก ตรงนี้จะเริ่มจะโล่งแล้วแหละเดี๋ยวกวาดทำความสะอาดก็จะ สวยงามเนาะเดี๋ยวมาดูตู้กันตู้พังหมดแล้วเด้อไม่ <laughs> ตู้พังจริงๆครับตู้พัง ตู้พัง แต่มันก็ดูดูข้างหน้าก็ดูสวยนะแต่ดูข้างหลังนี่ครับมันก็จะเป็น มันก็ดูไม่ดีเนาะพูดถึงเนาะ ห้องเช่าเราก็อยากให้มีของดีๆเข้ามา แต่ว่าถ้ามันพังแล้วก็คงจะต้องนี่ดูดิฝาไม่มีแล้วเนี่ย โล่งหมดแล้ว ก็อาจจะรู้ อาจจะเหลือตู้นี้เนาะ ตู้นี้มันโดนอะไรมันก็แข็งแรงตัวเนี้ยตู้นี้อาจจะอยู่ได้ตู้โชว์ ตู้โชว์น่าจะเอาให้พี่ เอฟ ซี เขา เอาให้เขาใช้ตรงนี้ ประมาณนี้เนาะ นี่เราก็จะรื้อนี่ออก ฮะ
ใช่ไหม
ตัวแกป่ะไหนไหน ไหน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  โอ้แล้วลูกพี่กูลูกพี่กูจะเล่นตัวแกแล้ว ตัวเดียวนี่แหละมันอยู่นี่แหละตั้งนานแล้วเนาะ
ติดปูน
ติดปูนติดปูน
มีตัวเดียวเอง
กลัวแต่จะมีลูกมันนั่นเด้ นี่พังหมดละ พังหมดแล้วพังหมดละ อ่ะวันนี้เราก็จะรื้อห้องแรกแล้วนะครับเพราะ
เจ๊เจ๊เจ๊เอาดิ
ที่เหลือห้องเมื่อวานก็เก็บงานนิดหน่อยก็จะมาลุยห้องนี้แล้วแหละ
ไม่
ปูกระเบื้องหรือปูกระเบื้อง
เอาเลย
ตอนนี้ที่สำคัญคือต้องให้ช่างปูนเขาตัดนี้ออกเขาจะได้ก่อได้ไงเพราะว่างานปูนใกล้จะเสร็จแล้วแหละก็เหลือแต่ก่อกระเบื้องไหนไหน
เนี่ยเนี่ย
โอ้โห
อุ้ย
เห็นไหมวะ
ไหนไหน อะไรมามาด้วย
เอามา
นู่นนะดูดู ตัวเริ่มเลยนั่น
เมื่อแลบลิ้นด้วย
มีแลบดินด้วย
โอ้ เนาะ
ย่างนะกว่าโอ้ดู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 
เฮ้ยมามา
จับที่พี่ชาย
อะไรอ่ะ
สัตว์เลี้ยงสัตว์เลี้ยง
ไอ้นี่เอาอีกแล้ว สองไง
เออเอาลายมาแล้วพังกระทิ้งไป จัดการเลยกว้างยกให้ ยกให้กว้างดีกว่ากันเอา เอาไหมกว้าง
น่ะ
ตู้นี่
เนี่ยเนี่ยทิ้งแล้ว
ไม่เอาก็ ไม่เอาจะได้ไปเผาไง เอาไหมล่ะ
เอาไหม
พ่องเอาไหมนั่น เอาคือตัดสินใจนานแท้ไม่เอาก็จะได้ทิ้ง
เอายัง
ทิ้งก็ต้องไปเผาอะไรอ่ะ
เอาเนาะ เอาไหม
ต้องเอา
เด็ด แค่หาไม่อาร์ตมาตี
เดี๋ยวแต่เอาไปวางไว้ก่อนกันไป
วางก่อน
ใครอยากได้ก็ขนไปเอาไปโอเค ใครอยากได้ก็ขนไป
อาร์ตวางมาตีแค่ขอบมันถึงถึง
ยกเอง
ยกไปไว้ข้างนอก
เอาชั้นเดียวพอ
บ้าชั้นเดียวมันจะคืนนิ้วตอนสองชั้นเนาะเนี่ยหาไม้อาร์ตมาปูใหม่ก็ได้นะนี่
ไม่
เออตีฝาใหม่ ไม่เอาก็ทิ้ง ไม่เอาก็ไปเผาทิ้งกันแค่นั้นแหละ เนี่ยตู้นี้ดีอยู่ตู้นี้อยู่เพราะว่าตู้ไอ้ตู้นี้มันเสียเพราะว่า หลังคามันรั่ว หลังคามันรั่วใส่มันก็เลยผุแต่ตู้เนี่ยมันไม่โดนฝนโดนอะไรมันก็โอเคอยู่อยู่ได้ อืม อืม ไม่เอาก็เดี๋ยวเราไปเผาทิ้งเลยไม่เอามีใครเอาก็เผาทิ้ง อ่ะเดี๋ยวรื้อกันต่อครับ อ่ะเริ่มทุบบานสุดท้ายแล้ว
สะเทือนเด้อพี่เด้อ
นั่นดิ
มันล้าวเดี๋ยวมัน เดี๋ยวแผงอื่นมันล้าวพี่
เล่าไหม
สะเทือนทั้งแถบอ่ะ มันต้องกรีดกรีดตามร่องเสาก่อน เนี่ยกรีดตามเนี่ย
ค่อยๆทุบค่อยๆทุบถ้าจะทุบก่อน เออเอาแล้วแต่
ไหม
เอาทุบไป อ่ะเราจะรื้ออันนี้ออกแล้ว เดี๋ยวมาดูอีกทีนึงว่า ใส่บาน อ่ะตอนนี้เราทุบ ฝาออกแล้วนะครับ เราก็จะใส่หน้าต่างบานนี้ เพื่อที่ป้องกันการเปิดออกไปด้านนอกเนาะ ใส่บานเลื่อนจะได้ไม่มีใครเปิดออกไปโดนเวลาคนเช่าห้องด้านหลัง เขาจะได้ไม่โดนเวลาเราเปิดห้อง ให้เหมือนกันหมดแต่ห้องนี้ห้องนี้โล่งอยู่ห้องนี้ก็จะมีช่องลมตัวนี้แหละ แล้วก็จะมีประตูม้วนตรงนี้น่าจะระบายอากาศได้ดี เดี๋ยวดูอีกทีนะครับคงจะต้องได้เปลี่ยนแค่บานเดียว เปลี่ยนแค่บานเดียวนี้ก่อนบางทีก็จะไม่เปลี่ยนแล้วทาสีเอาเลยบานนี้ นะเดี๋ยวรอดูงบก่อนรอดูก่อนแพงเหลือเกินประตูม้วนโอ้ น่าจะเปลี่ยนประตูเดียวบานเดียวเอาตอนนี้เราใส่ หน้าต่างบานนี้ให้เสร็จก่อนเดี๋ยวจะตั้ง ตั้งวงกบให้ช่างก่อนแป๊บหนึ่ง ตั้งวงกบก่อนตั้งวงกบก่อน อ่ะเดี๋ยวเรามาตั้งวงกบกันเลยครับ นะเดี๋ยวเรามาตั้งวงกบกันดีกว่า เอ้าทำไมมืดจังอะ กล้องเนาะ จักอะไรจะยับออกไปจะยับเข้าไว้เนาะ
ไม่เอาไป
มามามา มีดเหรอวะ
แม่อันนี้มันใหญ่กว่าอันอื่นเหรอ
อืม เท่ากันนั่นแหละ
คิดไปเองเปล่าวะ
คิดไปเอง เดี๋ยวต่ำลงหน่อย
มันต่ำไงมันเลยใหญ่
เห็นไหมคนนี้ยังไม่ถึงเลยไหมเอ้ย
เห็นไหมล่ะก็บอกมันไม่ถึงดอก
บ้าถุงก็ยุ่น่ะ
ไหน เอาเหรอยังกดไม่ลงใช่ไหม
เออ
จะเอาแค่ขอบมันได้เพราะไม่ต้องจับระดับน้ำ กลัวชนหมดเลย
เอาทางไหนตรงนี้บ่
เอายัง
เดี๋ยวเดี๋ยว
ทำไมมันบิดไม่เที่ยว
ข้างล่างไม่ได้นะ ตรงหัว เดี๋ยว ได้แล้ว
อืม
เอา
ทำก็คืออะไรทำเลยใช่ไหม
ยิงก่อนจะใครจับยิงหน้าอีกแป๊บแป๊บมาเลย
อันนี้ดึงละ
เดี๋ยวน้ำหน้ามาหัวเราะอะไร หัวเราะอีก
ไม่น้ำไม่น้
ถึงเนี่ย
เราต้องคุยกัน เอาเอา
จะดันต้องกัน ช่วยหน่อย ดันนั่นแหละดันดันตัวมา ให้จับหน่อยที
ตรงไหมนะพี่
แล้วมึงเล็งไม่ตรงกูจะเล็งตรงให้มึงยิงกัน ให้มันตรงแล้วกัน ไปลวดมัดดีกว่ามั้งกูวะ
อะไรลูกอ่ะ เปลี่ยนมา
ไม่ถูกไม่รู้ เอาลวดมัดข้างบนนี่ไม่ไหม
ไม่น้ำตัวใหญ่ตัวใหญ่ไม่น้ำตัวใหญ่
ลวดตัวมั้ย ไม่มัดหรอกเหมือนที่เราตั้งกันเลย ยันข้างเลย
อันนี้บิดเนี่ย เออ
ได้
ได้
ได้แล้วได้แล้ว
ได้ เออได้ ที่มันบิด
เอาเอามา
มาเลยนะ
มาเลย
เอายกขึ้น
โอ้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 ย
หายตัว
ได้อยู่ใช่ไหม
ยังยกยกตีนขึ้นหน่อย ยกตีนขึ้น โอเคเอามัด
ชอบ
ฉาบในเลยอย่าไปฉาบหามัน
โอ้นี่แหละ
ฉาบเท่าเดิมตัวเดิมมันเลยไม่ต้องไปมองวงกบ ครับ ข้างล่างนี่ นี่ฉาบเพิ่ม
เพิ่มครับ ต้องเพิ่มเต็มเลย สามเซน
นะครับ แค่ห้องนี้
ข้างบน
มันตีลายอย่างมึงเคยทำนะ
วัดเลยเลย
มัดใส่ตะปูเลย
กดได้ไหม
ปล่อยข้างนึงให้มันอยู่ก่อนเดี๋ยวว่าต่อตีนขึ้นมาก่อนให้มันอยู่
กดก่อน
อืม
เออยิงบนได้
มัดเอาก็ได้
ยิงก็ได้
ไม่จะเอาอะไรยิงมันเลยที่ยิงได้
ยิงได้เลย
เอาได้
สายขาวหน่อย
โดน
เอออย่าไปจับแม่ มันอยู่ของมันแล้ว ฝั่งนี้ ฝั่งนี้นะ
ไปต่อห้อง
ต้องต่อ
เอาไงต่อ
ฝั่งนี้นะ
มีอีกเส้นนึง
อืม เดี๋ยวจะไปนู่นเดี๋ยว เรียบร้อย สำหรับการตั้งวงกบ อ่ะตอนนี้งานห้องแรก เริ่มเริ่มแล้วเริ่มแล้วก็ไม่มีอะไรบ้างนะห้องแรกนี่เมื่อวานเราก็ปูกระเบื้องไปแล้วแล้ววันนี้เราก็ กำลังที่จะ ใส่ตัววงกบงานฉาบก็จะเหลือเท่านี้มั้ง งานฉาบก็คงจะหมดแล้ว เหลือกระเบื้องอีกนิดเดียวที่เราจะต้องปูแล้วก็ขึ้นฝ้าเพดาน ก็น่าจะเสร็จแล้ว แต่ก็ยังว่าแหละเสร็จไม่ทันปีใหม่ ก็ไม่เป็นไรครับ เอาไว้ ทำบุญขึ้นหลังจากงานปีใหม่เสร็จแล้วค่อยมาขึ้นก็ได้ ทรายเหลือเต็มเลยมัน เดี๋ยวเราคุยกับ พี่คนที่จะมาเช่าเราก่อนเนาะ ว่าแกจะ ถ่ายของเลยไหมหรือแกจะทำอะไรเราจะได้ไม่ต้องใส่ ใส่ประตูม้วนอีกอันหนึ่งเราจะใส่ ไม่ให้ใหม่แค่ด้านเดียวเนาะ ว่าแพงนะเกิน อะไรพังอีกแล้ว นี่เราก็จะเปลี่ยนจากประตูไม้ที่มันผุ มาเป็นประตู กระจก เวลาเปิดเข้าเปิดออกจะได้ง่ายๆ จะได้ไม่เกะกะคนที่อยู่ห้องข้างหลัง ก็จะประมาณนี้ สำหรับ อัปเดต บ้านเช่าให้ เอฟ ซี ได้ดูอีกวันหนึ่ง ติดไม้ซะแล้ว ติดไม้ติดไม้ ติดไม้ติดไม้เนาะ อ่ะก็ขอบคุณมากครับสำหรับคลิปแรกของวันนี้เดี๋ยวอัปเดตให้ดูอีกทีตอน เสร็จแล้วอ้าวเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพาไปดูฝ้า ฝ้านี่โอ้โหฝ้าห้องน้ำสุดยอดของความลำบาก เปลืองแล้วเปลืองเปลืองเปลือง นี่อีกห้องหนึ่งกำลังจะขึ้นโครงไว้แล้วนี่ ห้องนี้ขึ้นโครงเอาไว้แล้ว ขึ้นโครงเอาไว้แล้ว เดี๋ยวก็จะขึ้นแล้วก็จะใส่แผ่นละ นี่เพิ่งเสร็จเมื่อกี้นี่ครับนี่ ห้องส้วมนี่เพิ่งเสร็จนะ เพิ่งยิงเสร็จเองนี่ สดสดร้อนๆเลยนี่ นี่ สดสดร้อนๆเลย แล้วก็เหลือแต่ทาสีนี่เสร็จละ เรียบร้อย ก็จะดูแบบ เป็นระเบียบนิดนึงไม่รกตาไม่รกเหล็กละ <laughs> อ่ะเดี๋ยวตอนบ่ายเจอกันอีกนะครับเนาะตอนนี้พักเที่ยงก่อนอ่ะขอบคุณครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ